คิดซะว่าเอ้า
เอาแม่นอีหยังคืออะ
อ่ะ
เขียดเนาะเขียด
บ่อีหยังหล่นใส่หน้ารถ
ท่านผู้ชม
โอ้ไง
โอ้งานอยู่ข้างมันขึ้นมาทางนี้ได้
บ่กำลังเบิ่ง
โอ้ยอู้ห้องกรีดแตกเลยบางหันนี่
ตกใจเบิดเลย
โอ้ ไม่ยัง
เออมื้อนี้วันพระ
นั่น
เฮ้ย
นั่นเห็นเห็นเลย
ประตู
เห็นเห็นเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะ
เดี๋ยว
เขียนอนุญาต
อย่าตื่นอย่าตื่นอ่ะ
เอาเขียน นั่งนั่งบอกกล่าวผู้คุณหารก่อน เอาอะไร
เอาเอา
อะไรอะไรวิ่งมาอะไรวิ่งมาอะไรวิ่งมาเอาวิ่งมามองนี่เลยมามองนี่ มันคือปิวมาได้อ่ะ
โอ้เออเออพาขี้ริ้ว
เฮ้ยเฮ้ย เก้าอี้เก้าอี้อีกแล้ว
เอามาที่นี่เก้าอี้กับกินมาที่นี่เอา
ท่านผู้ชม ปวิน
พักบ่บัดงาน
ที่เรียนพดน้ำ อ่ะเห็นว่าต้องเห็นว่า
มีสิบ
เลยเลยชัดหลาย
หนึ่งมีศูนย์มีสองมีศูนย์
จำชอบเลย
พ่อครับ จริงเฮ้ยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาที่ไหนอาวิน
วันนี้มาที่นะครับปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชม
ปู่ขุนหารนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ งวดที่แล้วที่เราไปขอเนาะ
อ่า
ที่ที่เราไปขอทีมงานใช่ไหม ไม่เข้านะแต่ผมไปขอลุยเดี่ยวเข้านะ
ไม่ เข้าใช่ใช่ครับ
ที่ผมมาคนเดียวท่านผู้ชม เลขทูปผมได้มา สอง เก้า สี่ซึ่งไอ้เอียขาว
ไม่
เอา
โอ้ยตกใจหมดโอ้ยเนาะ
ตกใจหมดอืม
ที่จริงที่จริง
สองเก้าสี่เก้ากับหกตัวเดียวกัน
เอา
เก้ากับหกตัวเดียว
ท่านผู้ชม
แมน
เลขทูบนะครับ
เก่าตัวเดียวกัน
เรามาขอต่อนะครับผมนะท่านผู้ชมนะ อ่าโอ้ยนึกว่าเอียงขาวๆท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้
เฮ้ย
คนรายการเขาคนคนคน
เฮ้ยแต่ว่าคิดฮอดตอนน้ำท่วมเนาะ
ผ่าผ่าคำ
แมน ท่านผู้ชมใครได้ดูคลิปน้ำท่วมบ้าง
ประวัติศาสตร์เลยน้ำท่วม
ใครได้ดูคลิปน้ำท่วมบ้างท่านผู้ชมประวัติศาสตร์เลยนะครับผมน้ำท่วมที่นี่นะครับ ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ
ปีที่แล้ว
อืม
ปีที่แล้วซึ่งพ่อทองหล่อ ก็นั่งนั่งกระบะปูนนะครับ
นั่งนั่ง นั่งเรือ
แต่อย่าขอเนาะ
เออบ่าวไซก็เป็นคนเข็น
อืมคิดย้อนหลัง
นะครับผมเนาะ วันนี้นี่ เรามากันกี่คน
มา
วันนี้นี่มีหนุ่มอาร์มคนเดิม มาวินชาแนล
สามคนกับหนึ่งท่าน
อ่าแล้วก็ อ่าทองแหลกคนเดิม นะครับ
สามคนกับหนึ่งท่าน
ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับผมนะท่านผู้ชมเนาะ
กับอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับครึ่งคนครึ่งเขียดครับผม บ่าวเขียดนะครับผมนะซึ่งนั่งอยู่ข้างหลังรถนะครับผมเนาะ
อิหยังก็ให้ไปนำแน่ไปนำแน่ว่าติ
เออ
ที่แรกผมบ่าวเขียดว่าเพิ่นเพิ่นมีหยังบูเพิ่นบอกว่าไอ้พี่อ้ำไอ้ไปไหน
อืม
อ่าเอาไปยังสิไปถ่ายคลิปปูคุณหันเออขอแป๊บนึงเนี่ยนั่นเนี่ย
อืมอืม
เอามึงสิไปหยังกันเลยวางสิ
นอนกับบ่นอนเลย
อืม
เออ
อืม
ที่นี่ก็เลยว่าเอาไปกับไปต่อก็เลยวางสิ
เออ
ยังไปน้ำกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ไป
เออนะครับ
แต่ว่าอาม
อืม
เอามาหาปู่ขุนหานี่ เสียวเสียวเด้เสียวย้านย้านเพิ่นมาประทับร่างก็บ่ฮู้ว่าเป็นเพิ่นหรือเป็นผู้ใด
แมน
แต่ว่า มันมัน มันก็คิดฮอดเพิ่นคันบ่มาก็บ่ได้
เขาต้องเมามากสิ
เออเพราะว่าความความศรัทธาแต่ละงวดต้องต้องอยากมาหาเพิ่น
โอ้ยคิดพ้อตอนนั้นมาวินฝันเนาะ
อืม
ฝันว่าขี่รถไกลเพิ่นแหม
คิดซะว่าเอ้า
อืม
เอาแม่นอิหยังคืออะ
อ่ะ
โอ้ย เอ้า
เอ้า
คือเขียดเนาะเขียดคือกบ
บ่อิหยังอิหยังหล่นใส่หน้ารถ
ท่านผู้ชม
โอ้งาอยู่ข้าง
โอ้งานยุคากมันขึ้นมาทางนี้ได้
บ่กำลังเบิ่งอั่น
เฮ้ย โอ้ห้องกรีดแตกเลยบางหันนี่
เออ
ตกใจเบิดเลย
โอ้
นั่นต้นอยู่ข้าอามคือเอาขึ้นรถ
ท่านผู้ชม
เออ
ลงใส่รถเฮาคักแท้
มันมันล่มบ่ บ่แม่นข่อยหมวยเนี่ยข่อยข่อยนึกว่าโตอีหยังเหมือนเป็นอะต่อยเนาะ
โอ้ บ่ อิหยังอ้าปากแม่นบ่นั่น
เออ
คือยังอาปากแม่ก่อนนึกว่าแคร์ได้
เออแม่น
โบโบยิ่งไหม
ไหม
อืม
เออ
โบโบยิ่งไหมไม่ยัง
โอ้โห
นึกว่าแม่นอิหยังอ้า
ใบตาล
โอ้งาตาล
ปาก
อ่า
งาตาล
งาตาลนำ
คือเนาะ
โอ้โหโอ้ยเอาแล้วแล้วสิเอาไว้จังสี่บ่จังสี่
อ๋อมันแขก
หือ
เออ
ก็คิดไปหอดสารปูได้แล้วประกาศลงเราไปที่นี่
แมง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 บาดื
อ ม
โอ้ท่านผู้ชมห้องบักย่างแห้งเลยวิน
คนคิงลุกสู้เลยว่างั้น
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย
เอาเดี๋ยวบ่มีลมเด้อาม
งาอยู่ข้าตกว่างั้น
เอามันบ่มีลมเลยท่านผู้ชม
อืม
หรือว่ามันหรือว่ามันบ่แมน
ลองเลือกตัวท่อรถตัวท่อรถ
หรือว่าหรือว่ามันปิวมากมันก็เล่นรถมันลง
อืม
ใส่รถเท่าพอดี
อาจ อาจจะแม่น
เป็นไปได้หมด
ให้คิดอย่างนี้ก็พอให้คิดอย่างนี้ก็พอนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวนี้ยังไม่เอาออกนะครับไปอย่างนี้ก่อนนะครับ
อ่า
แม่นอย่าคิดไปแนวอื่น
เอ๊ะปีแตกเลยที่นี่ปีแตกเลย
อืม อืม
โอ้โห ดีนะมาเปิดประตูแลนแล้วมาหันนี่เกือบซะเนี่ยวิน
ห่วยเปิดประตูแล้วรถก็ตกให้หน้าแต่แล้ว
กระบอกเลยไงมาวินขับเอง
คนขับ
อุ้ยอุ้ยแม่นโตอิหยังแล่นอยู่หน้าพุ่น
เอ้า
อาวินเอียง
กบกบ
ฮะ
บ่พุ่นพุ่นพุ่นแล่นแล่นแล่นหันหันหันพุ่นพุ่น
โอ้พุ่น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 
โอ
พุ่นพุ่น
้
เห็นบ่แล่นให้หันเลย
เรียกยัง
นั่นนั่นนั่นโอ้โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เออ
นั่นโอ้ยมันยังหัน
โอ้ยนั่นนั่นนั่น
แมว
หน้ามาน่ะ
เห็นอยู่นั่นโอ้ย
แมวแมวแมว
โอ้แมวแมว
โอ้ย
ท่านผู้ชม
แมวแมว
โอ้ยแมวตัวนั้น
โอ้ยตกใจเบิดนึกว่า
มาแมว
โอ
อีหยัง
แมวบ่โอ้ยแมวเดี๋ยวผู้ชมเอ้ย
้ย ฮะ
แมวแมวแมว
แมวเอา
เอ้
แมวแมว
เอาแมวนำทางแมวนำโชค
ยนึกว่าตัวอะไร แมวน้ำโชค
แมวนั่นโจ
แมวนำโชค
แมวน้ำโชค
เอาเอา
ท่านผู้ชม
เอาแล้วแมวนั่นอยู่อ้อนั่นเห็น
เออนั่น
แมวนำทาง
ไหม
เห็นป่ะน่ะ
แมวนำทางท่านผู้ชม
เออเออตามคนกูมากคน
ฮะไปแล้ว
เขาบอกว่าให้ตามคนมา
เบิ้ง
ไปแล้ว
ตามตามคนไปเร็ว
บ่บ่บ่
เอ้า
เร็วเร็ว
บังเข่าสายปูกลางบ่
โอ้ยเขาไหน
บ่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 
แงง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 แง
ฮะ
บ่ใส่ไม่ใส่แมว
เอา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 
เอาเอาหายแล้วอาม
เอาเป็นไปเอาหายไปแล้ว
เอ้าแมวไปแล้วแมวไปแล้วเอ้ยเอ้ย
แมวเอาเอาเอา
ว่าไงอ่ะ
เอาแล้วงานกูคุณหา
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ
ไข่บริวารมาแล้ว
ไปอาวินลงรถเฮาไปที่นี่
เฮ้ย กาโลกโบราณ
เขาบอกหูหลับไปแล้วไปที่เฮา
ไข่บริวารมา
อาต่อยไปไปโอเคไปท่านผู้ชมพอปิดประตูเป็นพ่อมาครับท่านผู้ชมนะ อ่ะ เอาไฟข่อยอยู่ไหนล่ะท่านผู้ชม อ่ะมานะครับผมท่านผู้ชมนะ ก็ท่านผู้ชมครับ ปู่ขุนหารนะครับท่านผู้ชมนะ
ไปไป
เขียนเขียนเอาเขียนสวัสดีครับสวัสดีครับบอกเขียนมาเป็นได้นั่งหลังผู้เดียว เป็นไง
เบ้าเขียด
นั่งหลังผู้เดียวเป็นไงเป็นไง
อันนี้
เอาสวัสดีครับเบ้าเขียดสวัสดีครับผม
ครับครับ
เมื่อนี้นะ
สวัสดีครับ
เมื่อนี้มาปู่ขุนหารนะ
แม่งขึ้นไหลเด้
ทองแหล่สวัสดีครับป้าต่อย
ที่เขียดเคยเห็นบ่
เอาพอทั้งแลสวัสดีค่ะ
ดีครับ
นั่นน่ะเขียดกับหูอยู่นั่นบ่
มาเป็นชาแนล
ท่านผู้ชมครับเบ้าเขียดเป็นตกใจเลยนะครับกับกับที่ปู่ขุนหาร เออนะครับยังทำใจอยู่บ่ได้บ่
เดี๋ยว
ฮะ
มันหยังหัน
อนุมาน
คติ
เป็นไง
ก่อน
เบ้าเขียดเป็น
ต้องตั้งสติก่อน เออนะครับ
เบ้าเขียดเบ้าเบ้าเขียดเป็นมีโรคประจำตัวไว้ดิ
เดี๋ยว
เฮ้อ
ฮะ
เฮ้อ
เอา
ท่านผู้ชม
ฮะ
ตู้บอก
คืออะไร
ประตู
คืออะไรได้ยินเสียงไหม พวกผมอยู่กันครบทุกคนนะบ่าวเขียดป้าต่อยมาวินพ่อต้องแหลอยู่นี่นะ
เสียงประตูได้อ่ะ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเงียบเงียบเข้าไว้ อ้าวคอยก็ต้องเงียบไปเนาะมันวะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีเวอร์
ว่า
เอาไอ้นั่นมาก่อน
อหยัง
อาวินเดี๋ยวอย่าเพิ่งเออเดี๋ยว ยังวะ ไฟฉายหาไฟฉายไม่อามคนเนี่ย
เอาไปใส่
เอาไฟฉายหาไฟฉายก่อนเอาใจหาไฟฉายคุณ
โอ้ย
เดี๋ยวก็อาวินอยู่ไหนบ่เอาไม่มีไฟฉายตัวนี้
เหลี่ยม ตานุมาน
หาไฟฉายมา
เหลี่ยมตาเบ้าเขียด
ไฟฉายไฟฉาย
เหลี่ยมม่งม่ง
บ่าวเขียดเด้อ
แม่งหลายเนาะแม่งแม่งแม่แม่งเขาหูเด้อระวัง
หู หูเขาแม่ง
หัวเขาแม่ง
ไปไปอาวินเดี๋ยวไป หาไฟฉายกันนะโอเคไป
ไปอันอันใดสิไปไหนล่ะ
นั่นเอากระเป๋าดำกับอัน
เราว่าเป็นอีหยังบุดำ
มาไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ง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 เด้อท่านผู้ชม
แม่กระเป๋า
ระวังปากเขาแม่งเด้อ
ไปท่านผู้ชม
โอ้ตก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 
ว้า ตกใจหมดเลยเขียดมาเขียดห่วย
อันนี้ล่ะไม่ยังนี่
เขียดเขียดถือเอานั่นเป็นนะถวายปู่
นะครับ ท่านผู้ชมครับเราไม่มีอารมณ์ที่จะยิ้มจะเล่นนะคือเรามาขอโชคขอลาภนะเขียดนะ
นี่เนี่ยนี่ อันนี้เอาวะนี่
เขียดเอามาด้วย อ่าเรามาขอโชคขอลาภนะครับมานะครับท่านผู้ชมนะ ไปนะครับ
นี่ยังบุดำ
กับปู่ขุนหาร
อย่าตีอย่าทวงผู้ขาด้วยครับเด้อ ขอโชคขอลาภเฮ้ย
เขายางน้ำหลังมูดอกอ่ะ
เดี๋ยว
ไปยังพอ
อิหยัง
ไม่
มีวัน
เออมื้อนี้วันพระ
ฮัน
เฮ้ย
นั่นเห็นเห็นเลย
ประตู
เห็นเห็นเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะ
เอาเดี๋ยว
พอท้องแลลืมเด่น
แต่ว่าบ่มีลมอันอันอันหางประทัดคือปิว
เห็นเห็นเลยนะครับ
ตื่นยาถ่วงภูขาเลยครับนะ
แต่ว่าลมไม่มีจู่จู่จู่หางประทัดปิวครับผมท่านผู้ชม
พอท้องแลมาขอเพิ่น
จู่จู่หางประทัดปิว
เพิ่นให้เขาเด้
ทางประทัดปิวแวนๆอยู่นั่นบ่มีลมนั่นน่ะ
ไป
แมน
พอท้องแลว่าวันพระ
ฮะได้มาแล้ว
ฮะ
เดี๋ยว
พ่อ เสียงหยังพ่อ ท่านผู้ชมครับ
อย่าตื่นอย่าถ่วงภูขาเลยครับนะ
อย่าเขา
เ
อย่าเฝ้าเอาไป
ขอโชคขอลาภ
เบิ้งเบิ้งเบาเขียดเบิ้งเบา
อย่าเฝ้าเอาไป
คุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์
เขียดท่านผู้ชม พ่อเบิ้งเบาเขียดหน้าตาไปไม่ได้แล้ว
ครับ มีสติ นี่
มีสติ
โอ้เสียงแมวโอ้แม่นแมว
เฮ้ย
แมว
โตมาหันบ่
มันหันแมว
ตัวนั้นบ่
เฮ้ย
แมวน้ำหนา
แมวกัดกัน
อืม
มา
แมวกัดกันบ่
แมวเอา
บ่หูกันนะวินเขาต้องเบิ่งก่อน
เพิ่นให้ผู้ต้อนรับ
เอาเลย
เอาเอาเบาเสียเข้าไปผู้เดียวดีกว่า
เขียดเขียดเขียดจะเบิ่งนะเขียด
เขียดเขียดออกมาก่อน
เขียดจะเบิ่งตั้งตั้งสตินะนะเขียดนะหูนะหูนะ อืม เฮ้ไฟดับโอ้โอ้โอ้ตกใจว่าไฟดับ
ไฟคือดับ อ๋อโซลาร์เซลล์
ขออนุญาตบัตรคำขาเราอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขา
เขียดอนุญาต เอาเขียดนั่งนั่งบอกกาปูคุณหารก่อนฮะเอาอะไร
เอาเอา
ยังยัง
อะไร อะไรวิ่งมาอะไรวิ่งมาอะไรวิ่งมาเอาวิ่งมามองนี่เลยมามองนี่เลย อะไรวิ่งมาตรงนี้
เอาโอ้ตะกร้า
อะไรวิ่งมาตรงนี้
โอ้ย
เห็นเห็นเลย
เอาตะกร้าแรงมาทางนี้เอา
เห็นเห็นเลย เห็นเห็นเลย
ตะกร้าขึ้นเลย
บักเขียดมานี่บักเขียดเร็วเร็วเขียดเห็นเห็นเลยเขียด
โอ้
เห็นเห็นเลยเขียด
เกี่ยวมาแล้ว เขียดเขียดเขามาปีมาหาหมูมาร่วมกัน
มาไหน
อ้าพ่อ
หาที่นี่
มาได้จั่งใด
ระวังให้ดี
ฮะ
เห็นเห็นเลยท่านผู้ชม
โอ้ยนี่นี่นี่สามหกสามศูนย์คูณสามหกนี่
อ้าว เมื่อมันจะหายตัวนี้วะ
ขยะบ่เข่งขยะสีที่เข่งเนาะ
นั่นสามศูนย์คูณสามหกนั่น
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออตัวนี้ก็นะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแนวมาเก็บขยะเดี๋ยวมันก็ปิวมากเลยนี่มันแมวเหรอฮะ
ขยะ อืม
บูแมวหรือปูจากนี่
แมววะ
เออนั่นน่ะสามศูนย์คูณสามหกนั่นตะกร้าเรียน
ปูคุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์
สามศูนย์คูณสามหกนะครับท่านผู้ชมสามสิบคูณสามหก
แมน ว้าย
เฮ้ย
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
อาวิน อาวิน
แมว
อาวินบังอาวินบัง
ปูอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับนะปูคุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์
บ่บ่บ่ ประตูตึงบ่หัน
นี่ละอา
แต่ว่าบ่มีลมคือหางประทัดปลิวแวนแวน
แมนแมนแมน
เพิ่นจริง
เบิ่งกันน่ะจับกันน่ะ
ท่านผู้ชมครับ
จับกันน่ะผู้ใดบ่ย้าน เอา
แปดแปดศูนย์
แปดแปดศูนย์สี่
แม่นปะ
แปดแปด
ห้า
กับสี่ห้า
ศูนย์
มันจะศูนย์
อืม
แปดแปด
ว้าย เต็มเลยเขียด อีหลีเขียด
เอา
เอาต่อยเบิ้งอ่ะ
เฮ้ย
เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ย
กู
แม่แม่ตัวนั้น
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับนะไป
อุ้ย
ไม่มาหรอกใจใดก็ต้องไป
เต็มเลย
อ่ะ
เออเขียวกอรีดีเขียน
ไปไปไป
ว้ายท่านผู้ชม
เฝ้า
เอาอาต่อยทั้งสองเลยอาต่อยคอยอุ้ย
เฝ้าคอ ไปไปเฝ้าเข้า
อุ้ย
กราบไหว้ไปก่อน
เฝ้าขอเฝ้า
เร็ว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 
อุ้ย ไอ
เร็วเร็วเร็วเลย
อา อาบอกไปแล้วมาเที่ยวดีบ่ธรรมดามาเที่ยวดีบ่ธรรมดา
เฝ้าขอเฝ้าขอ
ตั้งแต่เห็นแมวแล้วมาตั้งแต่เห็นแมวแล้ว
แม่แหลนนั่นนะ
ตั้งแต่เห็นแมวแล้ว
มาเลยมาเลยมาเลยมาเตรียม
ท่านผู้ชมเอ้ยแบบนี้นี่
กราบไหว้เพิ่น
ท่านผู้ชมเบิ่งข่อยอยู่ฮี
ว่าอะไรแล้ว
โอ้งามนะครับเนาะ
หุ่น
จะตื่นยาตัวผู้ขา
สาธุเด้อกรุณาได้เยอะตื่นโตลูกหลานมากกราบไหว้มากขอโชคขอลาภ
เห็นเห็นเขียดเป็นไง ฮะ
อย่าตื่นไปทวงลูกหลานกับลูกหลานมาดีเด้อหลานเลย
มันยัง ท่านผู้ชมเบิ่งเบาเขียดครับผมท่านผู้ชมอาวินเบาเขียดใจบ่ดีเด้
โอ้ตั้งสติตั้งสติอาจารย์เบ้าเกียรติว่า
ใจบ่ดีใจบ่ดีแล้วใจบ่ดีแล้วท่านผู้ชม
มา
เบ้าเกียรติว่าตั้งสติ
ท่านผู้ชมเมื่อกี้ถาดนี้ก็ปลิวมา ปลิวมาเห็นเลยนะครับ
ไปครับ
เบาเขียดอาการไม่ดีแล้วท่านผู้ชมเบาเขียดอาการไม่ดีแล้วท่านผู้ชมนะ
เดี๋ยวเตรียมของ
หาก็คู่หาเนาะค่ะ
อ่า นะครับ เบาเขียดอาการไม่ดีแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับที่ปู่ขุนหาญนะครับผมท่านผู้ชม นะครับมาขอโชคขอลาภครับผมงวดงวดนี้ครับผม สิบหกนะครับกรกฎาไม่ใช่กับสิบหกดิสามสิบเอ็ดนี่เห็นว่าบอกผิดเลยมัน
การบอกพี่บอก
สามสิบเอ็ดนะครับกรกฎาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับผมไปขอเข้ากับผมโอเคครับ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับผม
ครับ
ค่ะสวัสดีทุก
สวัสดีครับ
สาม
เอาสวัสดี
ทุกช่อง
ช่อง
เพื่อนบอก
นะคะ
พ่อทองแหลคนเดิมรายงานตัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อ่า บ่าวเขียดวันนี้มาด้วยนะครับเพื่อนก็อย่าไปถือสานะครับตามตาสีตาสาเพื่อนเพื่อนอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย เอาเอาให้เอาหน้าข้างหลังซะ
ยังไง
เอาข้างหลังซะเพราะว่า เอาเป็นอะไรบุ
อ๋อเดี๋ยวว่าถูกต้อง
เออ
โอเคโอเคนะครับท่านผู้ชมนะ
เขียนมันก็ไม่เขียนแต่
อ่านะครับให้บ่าวเขียดนะครับนั่งหน้าเลยนะครับ
โอ้ย
นั่งข้างหน้าเด้อนั่งดีๆโอเคปะอ่านะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้มาขอโชคขอลาภมาตามต่อนะครับ ผมมาตามต่อ เพราะว่าวันนั้นผมลุยเดียวชวนมาวินก็ไม่ได้มา
อืม
คือผมมาจุดเลขทูบได้สองเก้าสี่ หรือสองหกสี่ซึ่งมันเลขมันออกหกสองสองหก
ถูกต้องครับ
นะครับอันนี้มาตามต่อให้ของงวดวันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมกับที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่าเลขทูปเลขทูปผู้ใดมาจุดผู้หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ครับผมเดี๋ยวพังทิ้งไปเนาะ อืมเดี๋ยวพังทิ้งเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะก็วันนี้เอากล้วยเอาอะไรมาถวายเพื่อน
จุดไป
มาขอจบขอลาเพื่อน
ของเฮาจุดหลอกแต่เอาไว้กล้วยฝากไว้กล้วย
นะครับท่านผู้ชม อืม
มา
แต่ว่า
จุดธูปบอกกล่าวเพิ่น
เดี๋ยวนี้เด้อ
ว่า
ผมคือจาดแห้งแท้
อามบอกไว้ก่อนเลยเด้อ อาการอามนี่แน่นนะเออ
อืมนั่นนะเออ
เดี๋ยวนี้นะ
นี่นี่แหละอาการ
เป็นเป็น
อาอาการคือเอาตอน
เป็นผะอืดผะอม
เที่ยวที่แล้ว
อืม
อย่าสิไปอันนี้หลายอย่าสิไปให้เบิ่งกันล่ะ นี่แต่เออแกนี่เป็นหยังนี่เสียแกเนี่ย
อ่า
นี่ตัวหยังนี่คือเหลียวเห็นคักเลย
โอ้หนึ่งแปดหกห้า
อ๋อโอเคหนึ่งแปดหกห้าเลขในเสื้อผมนะครับ
เอา
อ่า
โอ้โห
เห็นว่าวิน ตรงตรงเต็มเต็มท่านผู้ชม นะครับ อืม ก็
ว้ามา
ผมบอกอาการไว้ก่อนนะคือผมผะอืดผะอมแน่นหน้าอกนะครับอืม
วันพระ
อืมมีวันพระ
บ่มีหนเดียว
ว่าตูด
เอาความไป
เอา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 คือบ่ต่อกันท่าน
ตัวตัวอย่าง
เอากระบอกว่าหันบ่ต่อกันพูดเอาบอกไหม
โอ้วันเดียวบ่มีวันพระวันพระมีวันเดียว
นี่ก็ค่าแต่
จะความว่าในว่าวันพระ
โอ้
ทางนี้เขาบอกว่าบ่มีหนเดียวทางพี่ก็ตอบไหมวันโกนก็มี
เออ
เว้ยปึกเนาะเฮ้ย
จักเลยเนาะ
ท่านผู้ชมเอ้ยเนาะเอา
เอา
มุกให้มันต่อเดินไปเลยอ่ะสาธุ
นะโม
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลูกอามบอกเพิ่น
สาธุเด้อเจ้าพ่อปู่ขุนหาร มื่อนี้ลูกหลานนุ่มอามคนเดิมมาวินชาแนลท้องเราคนเดิมป้าต่อยคนมีเส้นแล้วกะเครื่องเขียดเด้อปูเด้อ
เครื่องคน
นั่นว่าเขียด
เขียด
นะครับ
คนละหนึ่ง
วันนี้ท่านผู้ชมนะครับลูกหลานที่มาขอโชคขอลาภปูต่อเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยปูให้เลขทูปลูกหลานมาที่ลูกหลานมาขอผู้เดียวได้มาสองเก้าสี่หรือสองหกสี่พอเก้ากับหกตัวเดียวกันก็ถือว่าปูให้เข่าได้อปูแต่ว่าจะมาขอปูมือนี้เนี่ยของงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เอาแบบว่าบ่ต้องกลับแม่ปูบางหันได้สองตัวมันมันมันต้องกลับเลยปูหกกับเก้าบางหันนี่แต่ว่าเที่ยวนี้นี่ได้เลขทูปเที่ยวนี้หรือว่าเลขเซียมซี่เนี่ยเอาแบบปังๆตรงๆไปเลยเด้อปูเด้อพอมันห่างเหินมาโดนแล้วสามตัวตรงๆคือจังเลขถ้วยแก้วอ่ะหาสามแปดช่วงนั้นยังมาลืมเด้ที่ลูกหลานมาขอปูแรกๆนี่ยังมาลืมเลยหาสามแปดช่วงนั้นเข้ามาเต็มๆซึ่งเป็นการโด่งดังมากชื่อเสียงปูนี่โด่งดังที่สุดเลยแต่ว่าให้ลูกหลานเนี่ยอย่าให้กลับมาไม่อีกครั้งหนึ่งให้โด่งดังครั้งนี้เพราะมันสามตัวหรอกหกตัวไปหลดหลังที่หนึ่งเลย
เอา
แล้วปูเด้อถ้าปูรับรู้ประตูมันก็ก็ก็แก๊กแล้วเนี่ยถ้าปูโยหันเนี่ยถ้าปูว่าจะให้รางวัลที่หนึ่งงวดงวดนี้เนี่ยเอาประตูปิดอีกเส้นหนึ่งนะปูสาธุ
ปังดัง
สามตัวตรงๆ
ปูที่หายบ่
ๆ
ปูที่หายบ่บ่หายน่าอาวินอาวินไม่อีหลีไม่อีหลีอาวิน
นั่นอย่าไปทา
อาวินไม่อีหลีอาวินอีหลีและอาวินท่านผู้ชมแสดงว่าปูสิให้รางวัลที่หนึ่งงวดงวดนี้
ให้โชคให้ลาภจะตื่นจะถ่วงผู้ขาแล้วเขาเนาะเอาให้ก็ให้
โอ้เป็นยายเขียดมากสิบอกว่าแล้วมีหลายถึงบอกอยากให้มากเพราะว่าเขียดนี่ก็คือว่าก็ยังไม่อยากให้มากเพราะว่าเขียดมากนี่ แบบอย่ามันเป็นหัวใจไหมอย่ามันตื่นไหม
แม่น
อย่าตื่นเราเป็นมือนั่น
เขาเป็นเกี่ยวกับหัวใจหัว
หัวใจห่วงท่านผู้ชม
แต่ว่ากินยาประจำ
เรียกนี่ก็ให้มาตรงๆโลดแต่ว่าอันอันบ่ให้บ่ต้องกลับแต่ว่าพวกผู้ขานี่ต้องกลับขอปูดอก
คือบ่อยากเอามาเครียด แมน กลับครับปูแมนครับแต่ปูเด้อเอาตรงๆปังๆนะปูเด้องวดงวดนี้เพราะว่า
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านที่เพิ่นเบิ่งปูอยู่ตอนนี้นี่เขาเจ้าก็หวังเพิงปูอยู่ มองเดียว
อิหยัง
จากอีหยังอ่ะ
อิหยังอะ
อาวิน ล่มบ่มีแต่ว่าประทัด
แม่นลมมัน
ปิวตลอดนะท่านผู้ชมเป็นอย่างก็ล่มบ่มีเนื้อหมูข่อยนั่นนี่แตกกันหมดแล้ว นะครับเอาเขียดบอกก้าวปูกันนะ
ลมบ่มีแต่ประทัด
กับปูคุณหารตอนหนาเขียดบอกก้าวไปเลยที่เขียดเห็นอยู่ตอนนั้นมือนั้น ที่เขียดเห็นเก้าอี้ลากบนในโทรศัพท์ที่เขียดเห็นอ่ะ ว่าของแท้บอกกันกันนะ
ไหนมาละปู
อืม
โอหาร
อืม
อะไร
อ่า
ไม่เคยเห็นเจ้าอยู่หรอก
อืม
ไว้ก็เนี่ย หลอกไว้เด้อ
อืมอีหยังก็
ให้ว่ายังก่อน
หอยรานนี่แน่
ก็หลังก็เนี้ย
คือยังได้ยินว่าหาเงินยากเพิ่น พอนักเรียนได้ยินบอกเพิ่น
อ่าบอกเพื่อนดีๆ
ได้เห็น เจ้ารนเอาไว้คือ
อืม
เจ้าเห็นได้เห็นเลย
อืม
เจ้ารน
อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถือว่าไปเรื่อยเข็ดบอกเพื่อนเลยบอกครับปู
อันนี้ ปูนี่เห็นนะปูนะ คงหัน อันไหนกินดีไปดีอันใดก็โซดา
อืม
มันปูน่ะ
อืม
หัวหัวข่อยเนี่ย
โอ้ห่วงห่วงก่อยเนี่ย
อืม
ไอ้ปูเป็นห่วงห่วงก่อยเนี่ย
อืมให้ปู่ห่วงห่วงข่อยแหน่
ห่วงเนี่ย ฮะ ฮะ ท่านผู้ชม
บ่มีหยัง
นั่นอ่า โอ
เฮ้ย้
ยท่านผู้ชมเอ้ยเห็นใช่ไหม
อ้าวมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เห็นใช่ไหม เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
โอ้ยสาธุ
ตรงตรงเลยนะ
อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อปู่เอ้ย
ตรงตรงเลยนะท่านผู้ชมนะเห็นเห็นกันอยู่นะครับ นะครับที่นี่ผมบอกไว้นะลบหลู่ไม่ได้
เพิ่นมาหยิบซื้อเซียมซี่ก่อน
แล้วบอกว่า อ่า
เขียน
คือแบบไงอ่ะ
เบาเขียดเขย่าเซียมซี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้ชม
ขอเพิ่นเด้อ
เอาจะให้เบ้าเขียดขยับเซียมซี่ เบิ้งห้าปูเหลือตน
ตั้งแต่ที่ขอเพิ่น
อืม ยังอีกเนาะนี่ อืม อ๋อ มันเป็นอันนี้ อืม แต่ว่าเสียงก็มากกระกระแลกเลยท่านผู้ชม อืม ฮ่าฮ่าฮ่า จีซ่อนกอกนะ
เอา
เฮ้ย
โอ้ยตกใจเนาะเห
บ้าบ่
เห็นบ่พอ
รอ
ขี้เกียจกัน
อีเกียง
เอาบ่บ่แม่นบ่แม่นอันนึงว่ามัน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 อยู่ใต้ไฟเนี่ย
ทอดบ้านเจ้า มันบิน
พ่อแม่ฮะ
มันบินตอมไฟ
อ๋อ
บินตอมไฟ
พ่อแม่ท่านผู้ชมนี่เห็นอยู่ อ๋อ อีดีพอไม่กินก็อีดีพอ
มันบินตอมไฟ
เออ โอ้ยเอ้าล้น้สาม
โอ
จักไม่
สี่
ล้นซีใหม่ท่านผู้ชม
สี่ไหม เอาสี่กับสี่
สี่ไม่เอาสี่กับ
ซีใหม่
เอาจับเป็นครูไปรถสี่
สี่เอา
เอา
จับคู่ไปเลยนะครับ
ถามให้เพิ่นฟัง เอาเขียนขอเพิ่นให้สองครูเลย
อีเวอร์กันนะอีเวอร์กันนะ
นึกว่ารถออกมาเบิดนึกว่าเบิดให้เบิดซุใหม่อยู่หั่นมา
มันมีสี่ตัวนะครับ
สี่ตัว
เก้าสามสองหนึ่ง
เก้าสามสองหนึ่ง
งามยางขักเลย
เก้าสามสองหนึ่ง
เก้าสามสองหนึ่ง
เก้าสามสองนะ
เฮ้ย
เลขสี่ตัวสองคู่เก้าสามกับ
มีหยังตกลงมาหันอาแม่นบ่
อ่าอียังตัวมาหันอา
เก้าสามกับหนึ่งสอง
กับแก่บ่
บ่หูอา
คือมันงู
ไปเมื่อไหร่
บ่เป็นอาบ่หันคล้ายๆเก้าสามสองหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะเก้าสามสองหนึ่งเดี๋ยวเด้ออีเวอร์เด้อ
บ่ตกลงแบบตัวนึง
อียังมันตกเดี๋ยวเด้อ ยังตกยังตกเลย
ห้องละเขียด
อียังตกว่ะอาวิน
ไฟ
มันริวขี้ผ้านี่
ผังขี้เลี้ยว
อืม
ผังขี้เลี้ยว
ผ้าเป็นผ้าที่เขาเสร็จเสร็จทันเจนี่คือมัน
โอ้
มันคือปิวมาได้พ่อ
เออเออผังขี้เลี้ยวผังขี้เลี้ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอาเก้าอี้
เก้าอี้อีกแล้ว
มาสิที่นี่
โอ
ฮะ
้
เอามาที่นี่เก้าอี้ก็เข่งมาที่นี่เอา
ท่านผู้ชม อวิน
ครับว่าวันนี้งานนี่
เฮ้ย
เฮ้ย เอาขี้เลี้ยวบกหนา
น่ะ ตัวอีกโอเค
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวบ่เป็นอาวินเก้าอี้ที่เขาเก้าอี้ตัวเขา
อีหยังวะ
หืม
เก้าอี้ตัวเดิม
แม่น มันมีเลขบ่นี่
เก้าอี้ครับ
เอาพี่
มีเลขบ่
เด้อพอต้องแลเป็นตะเงิดบ่ บ่มีลมแต่ว่าอันอัน
โอ้ บ่
หางประทัดปลิวแว่นแว่น
พระธาตุปิว
สงสัยจะขาไปมาใส่
อาเก้าอี้ตัวเดิมเนี่ยอา
หืม
เก้าอี้ตัวเดิม
ตัวไหน
ตัวที่ห้องเคยเห็น ตัวเดิม ท่านผู้ชม หลุดมาจากฝั่งเนี้ยนะครับ เห็นเห็นเลย มันบ่มีเดียว
อ๋อโอ้เรียกอย่างหลายเลย
ใช่ อาเห็นป่ะช่องช่องเห็นป่ะ
มีสิบ
เรื่องเรียกอย่างหลายเลย
มีหนึ่งมีศูนย์มีสองมีศูนย์
คุณอ่ะ
ใส่
ยังชัดเลย
อืมเฮ้ยถามจริง
เฮ้ย
โอ้
เขียว
ถาดจริงแต่ถาด
โอ้
โอ้ย
เฮ้ย
ตกใจเนาะอุ้ย
เมื่อหันไหมเห็นไหม เมื่อหันเห็นถาดจริงไหม โอ้ยตกใจแล้วเมื่อหันอ่ะ
บ่ได้อยู่บ่ได้เดี๋ยวเบิ่งเรียกถูกเร็ว
เว้ยเว้ย ไอ้เลขทูปใบไป
มาเบิ่งเรียกถูก
ได้โทรใหม่เบิดไป
มาพอดี
เอาเอาพอต้อง
อ่ะ
โอ้
แลแม่นแม่นแม่นเลขอีหยังอยู่กล้วยนั่น
ถาดจริง
ไปล่ะ
เมื่อหันท่านผู้ชม
แล้วไปเห็นเลขอยู่กล้วย
ผมเห็นผม
ที่
แม่นบ่
ผมเห็นถาดจริงเมื่อกี้ถาดต่อหน้าเมื่อกี้เนี่ย
ลูกกล้วยก็มี
แม่นอยู่กล้วยแล้วไปเห็นเลขอยู่กล้วย
พาคนมาซองเบิ่งเรื่องนี่ มา
ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยวมาดูครับผม
ให้เบิ่งเรียกถูก
มาครับผมท่านผู้ชมโอเคครับไปครับท่านผู้ชมครับ
ไปเนาะค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเลือกทุกครับท่านผู้ชม
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเบิ่งกันด้วย
เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ
เลขทูปนั้นมาเจ็ดสองหกหรือเจ็ดสองเก้าครับ
เอาเจ็ด
เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหกเอาเจ็ดกับหนึ่ง
เจ็ดสองเก้า
พี่น้องกันเนี่ยอ่ะ
แม่นครับ
ตรงกับเลขเซียมซี่
เอาเจ็ดสองหก
อ่า
เบ้าเขียนว่างัน
แม่น
เด็กงามนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฮะ
นี่ครับเลขเลขกล้วยเลขกล้วยท่านผู้ชมนี่ครับเลขกล้วยตรงนี้โผล่นะครับท่านผู้ชมนะเลขกล้วยโผล่ครับ
เลขเซียมซี่ก็มี
เห็นเห็นเลยครับท่านผู้ชม
เก้าสาม
มีเก้ามีสามมีหนึ่ง
เอ้า
อืม
ตรงตรงกับเลขถูกเลย
เลขกล้วยที่เห็นเห็นที่พ่อต้องได้เห็นเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้เลยครับผมสามสี่เจ็ดครับผมหรือสามสี่หนึ่งครับ
สามสี่เจ็ด
แมนตรงๆนะครับท่านผู้ชม นะครับไปโอเคท่านผู้ชมอุ้ยเอาวิน
ก็เป็นตะยานว่ะ
อุ้ยบังหันเห็นถาดจริงแต่ที่เรียกแรกเลย
ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูกกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ เห็นถาดจริงไหม เบอร์เขียนอยู่ไหนพ่อ เขียนอยู่ไหนเขียน
โอเคไหมนี่
เขียนเขียนเขียนมาทางนี้เขียนระวังระวังนะเขียน
นี่เนาะค่ะเลขถูก
ท่านผู้ชมต้องระวังนะครับท่านผู้ชมนะ
เจ็ดสองหกหรือหนึ่งสองหกเนาะค่ะท่านผู้ชม
สองหกนะครับเลขธูป เจ็ดสองหกนะครับ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเห็นเลขอยู่กล้วย
ขนลุกดิ
สามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ด
ขนลุกเติบเลย
ที่ว่าอันที่ว่าเฮาเบิ่งที่ว่า
เฮ้ยฟ้านั่นอาวิน
สามสี่เจ็ด
อยู่
เก้าอี้จริงเหรออาวิน
เฮ้ยเอาเอา
อาวิน
มาเข้าไป
เฮ้ย
เก้าอี้จริงอีกแล้ว เก้าอี้จริงอีกแล้วพี่
เก้าอี้
อยู่พูดเลยบังหันยุนี
น่ะ
บังหันยุนี
โอ้โห
พูน
แต่ว่าเก้าอี้มีตัวเลขบ่
เฮ้ยว้ายท่านผู้ชมเอ้ย
ฮะ
ตรงตรงถาดตรงนี้จำได้ว่าอยู่ตรงนั้นเอาเอามีอีกใบหนึ่ง
อุ้ยถ่ายสอง
เออ
เอา
อ่ะ
ถาดสองใบต้น
เอาสองไป
มีอีกใบหนึ่ง
นี่ถาดสองใบ พอต้องแหลไม่เลขบ่
สงสัยใบเหี่ยว
ใบเดียว
ใบเหี่ยว เบาใบเหี่ยว
แมนอยู่บ่
เบาด่าพ่อแม่เบาใช่กัน
บ่แมนมันเป็นถาดใบ
อืม
เออ
เป็นเลขบ่นี่ ปิ่นทองก็ได้
เห็นว่าอาวินอาวินบางที เฮ้ย
ไหน
ยังพอ
นี่ยังอยู่ในหัน
ตกใจนี่ ฮะ
โยนเองซื่อๆนี่ล่ะซื่อๆนี่
เอาโอ้ยตกใจ
โอ้ย
โอ้ยไม่เห็นตัวเปียกนั่งพอต้องเลย
ตกใจดิ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้ย
เออ นะครับ
บ้าอย่างเดียว
ท่านผู้ชมเอ้ยนะครับท่านผู้ชม
เรื่อง
ทีแรกเห็นอยู่ตรงนั้นทีแรกเห็นอยู่ตรงนั้น
บ่เอา เดี๋ยวไปเบิ่ง
ว่ามันสั้นไปเบิดเลย
เออ
ก็เบิ่งจะเข้า
มันสั้น
เห็นอยู่นั้น
เดี๋ยวล่าเลย
นะครับ
กูอย่าเตือนอย่าท่วงบุกขาเดี๋ยว
เห็นอ่าเห็นปะ
ตัวอีหยังก่อนนี่ เออนี่
ถังไหม
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถัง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 
เบิ่งก่อนเด้อ
อะไร
ใส่ ถัง เฮ้อเอาเวียน
สามศูนย์
มามา
คือยงสัน
พอตรงนี้สิล่าเพิ่นบ่ได้อยู่บ่ได้
สามศูนย์ก็สามหกเนาะ ค่ะท่านผู้ชม
มาไปไหนดิอ้ำ
นี่แหละคือปัญหา
ท่านผู้ชมโอ้ย
ท่านผู้ชมเอ้ยเราต้องรีบไปนะครับท่านผู้ชมนะรีบกลับเลยนะครับพ่อเก็บของเลยพ่อ
เอาเอาเอา
พ่อเก็บของเลย
อยู่บ่ได้เลยเด้อบัดนี้
เก็บของเลย
ผู้ชม
ขนลุกเลยท่านผู้ชม
ว่าที่ว่าตัวเลขของตัวสั้นสั้น
ขนลุกขนลุก ขนลุกแห้ง
อย่าถ่วงผู้ขานะครับเด้
ตัวไหนนี่
เออเกียรติเป็นไงเกียรติเขาต้องเฝ้ากรรมปะ
อกู กูคุณหากูครับ
ฮะ ต้องเฝ้ากรรมปะนี่
ขา
ต้องเฝ้ากรรมบ่บ่อยู่ไหน
กลับบ้านปลอดภัย
ท่านผู้ชมครับ
ครับเนาะ
นะครับท่านผู้ชม
หวาน
โอ้โหกับปู่ขุนหาญท่านผู้ชม
ผมต้องให้ท่าน
นะครับ
ติดตามฝากท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเห็นเป็น
อืม
ชมมาวินชาแนลหนุ่มอาร์ม
ตัวไหนกัน ตีเอานะครับ
นะครับท่านผู้ชม
คนเดิม
ผู้รับยาก
พอท้องเรียคนเดิมนั่นเลยเด้อ
อืม โอ้โหขนลุกเลยขนลุกเลยท่านผู้ชม
กำลังใจ
พอพอดับให้เลยพ่อ
เอาเอา
นะครับท่านผู้ชมนะ
พอต้องเรียกับฝ้าวพ่อพอต้องเรียแบบ
ที่ปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชม
คนว่ามื้อนี้วันพระเนาะ
โอ้โหท่านผู้ชมวันนี้แรงจริง สุดๆเลยนะครับ
นี่เนาะ
สงสัยอำวันเลขประทัดเนี่ยนอนอาต่อย
แม่นแต่แต่ว่าบ่บ่มีลมเด้แต่ว่าหางประทัดปลิว
นี่ มันมีลม
ไปไป
แวนๆนะ
หางประทัดปิวแมนแล้ววิน
ไปไปเร็ว
เออ
เนี่ยเก็บเก็บถาดไปดิอ่ะ
นี่ท่านผู้ชม หางประทัดเบาเขียดถ่ายรูปอะไรเบาเขียดเร็วๆรีบรีบกลับไปเนี่ย
แปดแปดศูนย์บ่
นะครับ
ผมมีเลขแล้ว
แปดแปดศูนย์กับสี่
โอ้ย โอ้โหพ่อเอ้ยสุดยอดเลยพ่อ
สี่ห้าเนาะ
เร็ว
อืม
ค่ะท่านผู้ชม
เร็ว
เงียน
ไปไหนอีกนี่
เข้าเข้า
ไปเลยไปห้าวไถ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมโอ้ย
ไปท่านผู้ชม ผมขอใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้าก่อน
ผมรถมาท่านผู้ชม
เบาเขียดเร็วๆฝ้าเก็บของฝ้าเก็บของฝ้าเก็บของเร็ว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 ฝ้าเก็บของเนี่ย
รถมายังไงนี่
ฝ้าเก็บของเร็ว
เลิกกูไอ้ไอ้ไอ้ตัวผู้ขา
เออ ฝ้า เฮ้อ นั่นอาต่อยตอนหนาอาต่อยเลยพ่อ หืมดูขางอ่ะอ่ะ
โอ้ย
สุดๆเขียนเร็วเร็วเขียนเร็ว
โอ้ยไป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 
เขียนเกือบมาแล้วเกือบมาเขียนเร็วเกือบ
ว่าสีส้มมือ
เอาวินเอาวินเอาวินเร็วเอาวินเอาวินเร็วเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับไปไป
เดี๋ยว
เอาเอาวินวินจับดิวินเอาวินปูเอ้ยลูกหลานขอลาก่อนนะปูเด้อลูกหลานขอลาก่อนนะปูเด้อเอาตรงๆแมนๆนะปูเด้อหวดหวดนี่ไปวิน
ลูกหลานขอกลับแล้วครับ
ไปวิน
ไปไป
ไปวินไปไปเกือบเกือบวินใส่เกือบเอาเกือบทำไมเกือบทำไมเร็ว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 วินไปไปไป เกือบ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 โอ้
โอ้ยอย่าว่าเสียงยังขึ้นตึมตึมต่ำต่ำอยู่แต่อาม
ย เนี่ยมันดังตึมตึมต่ำต่ำเนี่ยคือปัญหามันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้อเฮ้อ
เสียงแมวอาม
เฮ้ย
นั่น
ไปไปแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับ
ท่านผู้ชมเอาแค่นี้ดีกว่าครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับมาวินชาแนลป้าต่อคอมเมนต์เซนทองแหลกคนเดิมนะครับเอาแค่นี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม